เฮ้ยพวกมันเต็มเลยเอาดิล่วง ไปอันเอาน้องไปอันเอามัน
อาสาเก็บเลย
พลังแห่งเราเอ้ยมันตีเพื่อนเรา ล่วงตัวตีเพื่อนเราล่วง โอ้โหวงนัวเยี่ยวงนัว เยี่ยยิงไม่โดนใครเลยสัตว์ใส่เม็ดกระสุนก่อน ยิงดิเพื่อนยิงดิ ล่วงเพื่อนล่วง
Так дайте пацанам посчитать потери. Суммы нули погибают на сцене. Снова один, прогуляюсь без тени. Заливаю лик, поцелуй на шее. Как там, правда назад.
สวัสดีครับผมดลเลบานอนนะครับตอนนี้ผม stream อยู่ที่ Nemo TV นะครับชื่อช่องก็ชื่อดลเลบานอนเลยนะครับผม ก็ถ้าใครอยากดูไลฟ์สด stream หรือว่าอะไรนะครับก็มาติดตามกันได้ที่ Nemo TV นะครับช่องดลเลบานอนนะครับผมขอบคุณครับโอเคครับผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้อยู่กับผมดลเลบานอนในเซิร์ฟสายเลือดเด็กช่างนะครับผมก็วันนี้นะครับผมก็จะไปตีเด็กอื่นเหมือนเดิมนะครับเพราะว่าคอนเทนต์เด็กช่างเราเนี่ยมีแต่เรื่องมีแต่ส้นตีนนะครับผมเฮ้ยไอ้เหี้ยนั่นเด็กไหนวะ เฮ้ยสัตว์แม่งใส่ชุดสีอะไรกูตามไอ้เวน มาไม่รู้ที่รู้วันเวลานะมึงมาในเวลาที่กูทำการด้วยดิเฮีย กูไปหาแม่งก่อน ฮัลโหลครับผม
ครับผม
เรียนไหนครับเนี่ย
สีขาวนี่ไม่มีที่ไหนหรอกครับพี่ชาย
โอ้โห หนุ่มแล้วเอ็งคิดว่าจะหนีรอดไหมเนี่ยฮะ
ไม่รู้ครับ
กลัวปืนปากกามาด้วยนะเนี่ยจะไปไหนนะ
ไปอุดครับ ผมจะไปอุดครับ
ไปทำอะไรอ่ะอุดอ่ะฮะ
ก็เขาบอกรวมอุดอะครับ
ใช่เหรอโรงเรียนมึงรวมอุดเหรอ
ใช่ครับ
มึงจะไปรวมกับเขาไหมเนี่ยฮะ
ไปครับไปครับ
มึงไม่ต้องไปดีกว่ามาหากูดีกว่าเว้ย โอ้โหขอโทษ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 เฮ้ยขอโทษขอโทษกูขอโทษขอโทษไม่หายขอโทษไม่หายไอ้เหี้ยนี่มึงเอากับกูใช่ไหมฮะ เฮ้ยยิงแม่งไม่โดนไอ้สัตว์เฮ้ย ไอ้เลว นี่ไงเหี้ยแม่งไม่โดนอุ้ยเม็ดกระสุนจะหมดนะครับทุกคนมีไม่กี่เม็ดนะครับมีจำกัดนะครับมี2แม็กวันนี้ ไปขอเด็กมาไอ้เหี้ย ไอ้หนุ่มกูขอโทษกูขอโทษมึงจะไป airdrop เหรอวันเนี้ย กูขอโทษกูไม่ยิงแล้วกูขอโทษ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  ไอ้เหี้ยกูบอกว่ากูขอโทษกูไม่ยิงแล้วไอ้เหี้ยนี่ ไม่มึงไป airdrop เหรอ <laughs> ไอ้เหี้ยกูตามยิงแม่งเลยแล้วกันอุ้ยแต่มันเป็นไม้โอ้ยอ่ะไอ้เหี้ยนี่พยายามฆ่ากู สัตว์เอ้ยแม่งกูยิงแม่งเลย โหลหนุ่มไปไหนอะ
ไปอุดครับ
ให้ไปส่งบ้ามึงอะ ไปโรงเรียนไหนอะ
ส่งที่โรงรถหน่อยครับ
ได้ โรงเรียนไหนเนี่ย
ไทยพัฒน์ครับ
ไทยพัฒน์เหรอแล้วจะไปลงรถไหนเนี่ย
ตรงข้างหลังครับ
ทำไงก่อนผู้ใหญ่พาไปส่งอ่ะไหนทำไงอ่ะ ขอบคุณครับยัง
ถึงแม้ปกติผมจะบอกขอบคุณครับตอนถึงครับ
อะไรนะเสียงมึงแบบมั่วมากเลยน้องว่าไงนะเสียงว่าไง
ตอนผมถึงที่ผมจะบอกขอบคุณครับไม่ได้บอกตอนขี่
อ๋อมันเป็นแรงงานของ18ใช่ไหม ไปแต่เราไปหาลองแว้นแถวอุดนะครับผมเพราะว่าเมื่อกี้เห็นเหมือนมีแบบเด็กอุดเด็กอะไรนะครับมันเด็กไทยพัฒน์มันไปอุด นะครับผมไอ้เหี้ยนั่นผมก็น่าจะยิงมันแต่ผมไม่กล้ากับมันไงเพราะว่ามันมีไม้ไงแล้วตรงนั้นมันเป็นเนินพอดีไงถ้าเราแบบกล้าแซมแลมกับมันกล้าซองหมอกล้าซอมเบิงยูเดอร์ก็โดนอ่ะจังหวะนั้นอ่ะพวกแม่งมาเป็นร้อยมาเป็นพันโตอ่ะทุยเหี้ยแม่งมีตัวเดียวนะแต่เราลองไปหน้าอุดดูเผื่อแบบจะเจอโจทย์เก่าอุ้ยอุ้ยแหลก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 เฮ้ยทำไมค้างอ่ะแป๊บนึงแป๊บนึงกูใช้คอมจาก iHAVECPU นะเว้ยเนี่ยทำไมแม่งค้างวะไอ้เหี้ยเอ้ยกูขอให้พระเจ้าลงโทษมึงอย่างหนักมึงเห็นไหมน่ะมึงทำอะไรพี่โนนมองมึงอยู่น่ะ เวน เด็กอุดเหมือนเพิ่งจะเล่นกับไอเด็กไทยพัฒน์โอ้โหไอเหี้ยนั่นมันลุยเดี่ยวไมโครโฟนอะไรมันวะเนี่ย โอ้โหมันมาลุยเดี่ยวอะไรของมันเนี่ย โอ้โหโอ้โหโอ้โหเหี้ยเสียงเจียวจ้าวมากแก กระทืบหน้ามึงไงเด็กเหี้ยเดี๋ยวกูแทงแม่งหรอกไอ้สัตว์ นี่กูยิงแม่งตรงนี้ดีกว่า เป้ง เป้งล่วง เป้งล่วง เป้งล่วงแงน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 เป้งมาในพี่ดนเว้ยเฮ้ากลัว เป้งล่วง เป้งล่วง เป้งรอวันหอนรอวันหอนแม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 น เป้งหอน มึงเจอกับกูที่ airdrop เปล่าไอเวนมึงเจอกับกูที่ airdrop ไหมมึงก็มาดิมึงก็มาดิมึงก็มาดิสัตว์มึงเอ้ยเอ้ยเม็ดกระสุนหมดเม็ดกระสุนหมดแล้วเอ้ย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 ไปแล้วจ้า โดนกูหลอกก็น่าจะไล่ถีบกูไอสัตว์กูก็ยิงแม่งล่วงเลย ไปป่วนเด็กพวกเฮียนี้ต่อดีกว่าเว้ย แม่งก็ว่านอนสอนง่ายเดี๋ยวมันไล่เราเหมือนหมาเลยครับเหมือนล้อหมา ไหนไหนไหนพวกมันจะไปไหนกันเนี่ย ไอเด็กไทยพัฒน์เยอะเอ้ยมันไปกันหมดแล้วเหรอพวกมันอ่ะ
เดี๋ยวเจอกูเดี๋ยวมึงเจอ
อินเว้ยอินเว้ยเด้ เฮ้ยมึงลงทำไมมึงลงทำไมฮะมึงลงทำไมเฮ้ยเฮ้ยเหงาเหงาเหงาเขาด่าย่ามาตีคน เวน อะไรของมึงฮะอะไรของมึง มาดิมาดิมาดิก็มาดิก็มาดิเบ้งล่วงไอสัตว์แต่ตัวนี้เจอกูแน่อุ้ยรถจะพังรถจะพังทุกคน รถจะพังไม่ใช่รถจะนา เหี้ยเม็ดกระสุนจะหมดอีกแล้วโอ้โหมีแต่หมดกับหมดเว้ย หรือให้กูเอากับแม่งเลยไหมล่ะ เออว่าไงมึงไม่มึงเก็บอาวุธก่อนดิไอ้เหี้ยเอ้ยรถกูพังไอ้สัตว์เอ้ย เฮ้ยโอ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 ้ยเพื่อนปล่อยกูไปเถอะกูมาเที่ยวกูมาเที่ยวกูมาเที่ยว
อะไรแท็กแทงเลย
ว้า เฮ้ยทำไมมันแรงจังวะ
มันมีคำว่าปานีครับโทษที
โง่แล้วไอ้เหี้ยเอาตายแล้วเหรอ
โอ้ ยเฮ้ยกูตาย
ตายแล้วตาย
เอา
ไอ้เหี้ยเอ
ไอ้เหี้ย
้ย
เอาตายแล้วเหรอเนี่ย
เฮ้ย ไอ้สัตว์เอ้ยแม่ง
ทัน
ไอ้เหี้ยรถแม่งพังถูกเวลาจริงๆเลย เฮ้ยแล้วรถกูหายไปไหนเพื่อนมึงขโมยกูไปอ่
ไอ้เชี่ยนี่
เออมัน
ไม่
ะ
ขโมยไปแล้วไง
ทำงี้กูชนตายนะเอาเดี๋ยวกูชนตายนะ
ไม่เอาเอ้ยขอโทษขอโทษเพื่อนงั้นมึงไปส่งกูที่หลังกูจะไม่เปรี้ยวอีกแล้วกูขอโทษ
ขึ้นมา
ไม่กูขออุ้มกูขออุ้ม
ไม่ไอ้ที่ไม่เปรี้ยวไอ้ที่ไม่เปรี้ยวไอ้ที่ไม่
อ้าวได้
ขึ้นมาขึ้นมา
เปรี้ยวนี่อะไรน่ะ
ขึ้นมาไปไปด้วยไอ้เหี้ยโรงเรียนเหี้ยอะไรเนี่ยเหม็นที่ผายเลย
โอ
โอ้ไอ้
โอ้ยหยอกหยอก
้ย
เหี้ย
หยอกหยอก
มึงลงไปเลยมึงลงลง
ขอโทษขอโทษขอโทษ
มึงเอามันลงมึงเอามันลง
อุ้ย อุ้ยรถมึงนั่งสี่เลยเหรอไอ้เหี้ยเหมือนแบบพวกคนรวยเลยเนาะ
เออ
แต่แม่ง
ใช่ไง
ล้อแหลมอะ
แต่กลิ่นแอร์แม่งเหม็นไปหน่อยวะ
โว้ยกูเบื่อคำนี้จริงๆเลยว่ะ
เฮ้ยขอโทษ ขอโทษขอโทษไปเพื่อนไปเพื่อน
เพิ่งยัดตุ๊กแกเข้าไปข้างในดิ
ใช่เหรอตุ๊กแกตายวะเนี่ย เฮ้ยแล้วมึงจะไป
ตาย
airdrop กันปะเนี่ย
ไม่ใช่ airdrop
มันเป็น
ชิงธง
คิดตันวอ
ชิงธงเหรอไปปะไปปะ
เออ
ไปไป
ไปเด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 กูไปด้วยกูไปด้ว่ย
ไปดิ ไม ถ้าไปไม่ถ้าโดนจะไปเดี๋ยวก็ไปส่งโดนด้วยไง
ได้ก็ไปทีเดียวเลยไงเพื่อนเดี๋ยวตอนกลับเอากูกลับด้วยนะไอ้เหี้ยไม่ใช่ปล่อยกูไว้นู่นนะปล่อยกูซึมเลยนะมึง
เออ ไม่โดนก็เดินมาหาเราไงแต่เราไปส่ง
ได้ได้นายได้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  โอ้โหเพื่อนนายกระทืบเราไม่เอาตรงเลยเราบอกเราแป๊บนึงนายก็แทงเราเลย
เอ้ยรถเหมือนจะพังอีกแล้วนะควันขึ้นอีกแล้วนะ
ไม่แต่เราไม่ได้แทงไง
จะซ่อมรถไหมล่ะเรามีกล่องนะ
กล่องอะไรอ่ะ
กล่องซ่อม
ไม่มีมุกเลยเหรอไม่สนุกเลย
มึงจะให้กูเล่นยังไงมึงจะให้กูไปกล่องจูนหรือยังไง
<laughs>
เฮ้ยกูก็คิดว่ากล่องจูนนะในสมองกูก็คิดว่ากล่องจูนนะ
เออโอเคโอเคกูผิดเองแหละไอ้เหี้ย
ไม่จริงก็จะงอนอยู่แหละที่ส่งมุกไปแล้วไม่เล่นเดี๋ยวนี้มันเสียดาย
ไอ้เวน เดี๋ยวกูตบให้รอบหลังอ่ะเดี๋ยวกูตบให้
ตบมุก
ตบหัวมึงไอ้สัตว์
โอ้
อันนี้ได้หนึ่งฮา
ไอ้นี่ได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 ้
อันนี้ได้หนึ่งฮา ไปเหี้ยรีบไปเถอะไอ้เวน
รถพังขอกล้องหน่อยดิ
มากูมี
เขา
เรียบร้อย
กูเดี๋ยวกูซ่อมให้เดี๋ยวกูซ่อมให้กูเรียนช่างมาเพื่อนรถพังใช่ปะ
ช่างอะไรอ่ะ
อ๋อช่างกล รู้ไหมกลยังไงอะกล
เอ้า
<laughs> อย่างเงี้ย
ไอ้เหี้ย
<laughs> ไอ้มัน
ไปลงนี่
พี่กวางขนาด
เกิน
ไอ้เหี้ยนี่มึงจะลงไหมเนี่ยไอ้สัตว์
เฮ้ยลงก่อนพี่ลงก่อนลงก่อนลงก่อนพี่ลงก่อน
มึงไม่ลงใช่ไหมมึงลงยากใช่ไหมไอ้สัตว์นี่
เฮ้ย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 
กู
เอ้ย
เฮ้ยเด็ก
นักเลง
ใจเย็นกันใจเย็นกัน
เด็กเด็กเด็กผมเด็กผมผมขอเด็กผมขอได้ไหม
อ๋อกูเป็นนักเลงหัวไม้ด้วยดิลงก่อนลงก่อนลงก่อน โอเคมาเดี๋ยวกูเช็คเครื่องให้อันนี้น่าจะใช้เครื่อง.308ไอเนี่ยหลังดีโอสยามของเฮียฮงเออห้อง
ใช่เหรอ
แบบ SRG เลยอะแบบ
นี้เหมือนแป๊บเป็นว่า
SRG อะไรเงี้ย
เออกระสุนปืนนั่นน่ะ
SRG อ่ะมูเซอร์ SRG
พี่โดนเดี๋ยว
ไม่น่าใช่นะ
ดีเซิร์ชซิกซาวเออร์56อ่ะไอ้เหี้ย IMI อ่ะ
ชิปอีก่อนนะเดี๋ยวชิปอีก่อนนะชิปอีดิชิปอีดิชิปอีดิ
เฮ้ยได้แป๊บนึงได้ยัง ซ่อมติดแล้วควันไม่หายแล้วอ่ะ
แต่ละขึ้น ขึ้นมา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 เร็ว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 รถตู้หมอชิดไอ้เหี้ยป้ายหน้าชิด
ไป เฮ้ย
เอ้ยควันหาย
เร็ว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 
มึงขึ้นฝั่งนู้นดิไอ้เหี้ยนั่นก็แทนที่จะให้เพื่อนขึ้นด้วยโอ้โหไอ้หัวเป็ดมึงนี่เลวระยำจริงๆเลย
โอ้
ไป
ไอ้เหี้ยกระทบ
<laughs> เอามันลงอีกเอา
เฮ้ยเอาเฮ้ย
เอา
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ปา
ขึ้นมา
เร็ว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 
เร็ว ไป
มุกเย็นกูหัวเป็ดเร็วระยำอ่ะ
เฮ้ยแล้วเราเมื่อไหร่จะไปถึงวะเนี่ยไอ้เหี้ย
โอ้ยแก๊ง
โอ้ยโอ้ย
เดี๋ยว
ซีอุย
โอ้ยโอ้ย
เราก็ถึงเอง
เราแม่งไอ้เหี้ยเอ้ย
เราไปถึงไอ้เหี้ยกว่าจะถึงเขาเล่
เนี่ยสอง
แก๊งหลับ
นกันเสร็จหมดแล้วมั้งนะ
เมาซื้อเหล้าอ่ะไอ้เหี้ย
ยังรู้ป่ะเนี่ยแก๊งกูชื่ออะไร
แก๊งชื่ออะไรวะ
ซีอุย
แก๊งเหมือนพวกไอเนี่ยพวกมนุษย์กินคนไหนเหี้ย
ไม่แต่เราไม่ได้กินคนไง
เฮ้ย R3 รถมึงกากกว่า R32 แจกอีกเหรอวะไอ้เหี้ยโดน
กินค้างคาวเหรอ
R32 แซงโคตรเหม็นเลย
ไม่ใช่ 32 32ไม่ได้แจก
เบ้งรอวันหอนนี่ไงชนป้ายหน้าชื่นเว้ย
เออ เออดี
น่ะอุ้ยโคตรแหลกไอ้สัตว์คนแม่ง
เออ
นวงนวง
เต็มเลย
น่วงไหวอ่ะอย่าเล่น
นวง คนเยอะ
เออ
ดีกว่าไหม
มากดูดิกองเป็นหนอง
ไปมึงขับเข้าไปเลยวงนัวมัดออก
โอเคได้
เฮ้ยมึงกล้าปะมึงกล้าไหมมึงกล้าไหมแบบเหยียบกลางวงไปเลยอะ
ถ้าโดนอยากเล่นเราก็จัดให้ โอ้โห ใบไม่ต่ำกว่า30อ่ะ
เออไปจอด
โอ้ยเยอะ
เอ้ยแล้วอย่างนี้เราก็เป็นศัตรูกันดิวะเพื่อน
ไม่ก็ถ้าโดนจะเล่นก็เป็นศัตรูกันได้
เป็นศัตรูเดี๋ยวกูต้องใส่ช็อปก่อนอ่ะ
เลือดแต่เลือดโดนมี10มาแต่เลี้ยงก่อนนะ
มียาอยู่นิดเดียวเอง
ไม่โดนคิงโทเขาไม่ใช้ยา
ไม่ตายแล้วเกิดใหม่ตายแล้วเกิดใหม่
ตายแล้วมันเกิดเหรอไหนไปดูดิ
ใช่
ใช่ มา
โอ้ยแก๊งเฮียอะไรเนี่ยแก๊งมนุษย์เป็ดหรือเปล่าเนี่ยฮะ
ไม่
ซีอุยครับซีอุย
สีอุยใช่ไหม
มาโดนมาแต่แทงก่อน
มาเด็กขึ้นมาเด็ก
โอ้ ไม่โดนไม่ไหวกับแก๊งเราหรอก
แก๊งนายไม่ไหวกับเราหรอก เฮ้ยไอ้เหี้ยกูตาย
อ้าว
ไอ้เหี้ยเอ้ย
โดนเพื่อนเป็นไรเนี่ย
ไม่ไหวว่ะไอ้เหี้ย โอ้โหมันใส่กันนัวเลย โอเคนะครับทุกคนก็เดี๋ยวผมจะทำเป็นไฮไลท์แล้วกันนะครับเดี๋ยวใส่เพลง bad พอยังนะเพราะว่ากู bad พอแล้วนะครับเดี๋ยวตอนนี้ก็จะใส่เป็นไฮไลท์แล้วกันนะ
Yeah. Oh yeah. เธอไม่ชอบผู้ชายดีๆ มึงบอกมึงชอบผู้ชายสไตล์ bad bad กูมีกัญชาอยู่เต็ม backpack เลย Do you wanna live with this man ไม่ได้โคดลิ้นทำยังผิดแรงที่แท้มึงก็ชอบผู้ชายเร็วๆบอกกูดีกันไปกูไม่ bad กูไม่เป็นเทรน God damn เพลงนี้กูให้มึงเต็มเพลงคุยพอมึงตายเฮียเนี่ยกูเลวพอยังอะคุย yeah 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 กูเลวพอยังอะคุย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  กูไม่บอกว่ารักกูให้เลยฟักกูเป็นเทรนพอยังอะ
คนเขาแค่คือบนดอยเมากัญชาเมาไฟลอย smoking มา popping sand ตำรวจมากูไม่แคร์ sipping lean ทำกูเซ LSD every day จอดรถขวางหน้าคอนโดตบเด็กวัดแย่งปิ่นโตพอพี่ทำแบบนี้แล้วมันดู bad พอยังถ้าชอบความแบบ bad แล้วนี่ bad พอยัง I don't wanna sad I don't wanna mad รอแป๊บนึงนะ พอดีแม่โทรตามคิกอิงใช้ all the way กินข้าวราดแกงกูไม่เพย์เยี่ยวลงทะเล เอาเนื้อใส่จานคนกินเจสาวเมากูเย่เย่เย่ yeah fuck the girl no condom กินด้วยมือ no ช้อนส้อมเยี่ยวสีม่วง is common ชอบจิบน้ำใบกระท่อมขโมยทองชอบวิ่งลาววิ่งบนทางยาว วิ่งโคตรไววิ่งโคตรไกลพอพี่เติมมา ขับรถแข่งเด็กแว้นบนกระบะกูแดนโดนค่าปรับเป็นแสนแต่ว่าผมไม่แบงเมาเมื่อคืนกูแฮง AFK ในแรงในห้องเรียนกูแบงใครก็รู้กูแบ
มึงบอกมึงชอบผู้ชายสไตล์ bad bad กูมีกัญชาอยู่เต็ม backpack เลย Do you wanna live with this man ไม่ได้โคตรลิ้นทำยังผิดแรงที่แท้มึงก็ชอบผู้ชายเร็วๆบอกกูดีกันไปกูไม่ bad กูไม่เป็นเทรนด์ God damn เพลงนี้กูให้มึงเต็มเพลงคุยพอมึงตายเฮียเนี่ยกูเลวพอยังอะคุย yeah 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 กูเลวพอยังอะคุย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 กูไม่บอกว่ารักกูให้เลยฟักกูเป็นเทรนพอยังอะ
เธอบอกว่าฉันไม่ดี แต่เธอเองก็ไม่ใช่นางฟ้า และฉันไม่ใช่เจ้าชายรูปงามที่นั่งคอยเธอบนหลังมาเคยดีมาก่อน แต่ตอนนั้นเธอมองไม่เห็นงั้นกูจะเลวให้ดูพ่อแม่มึงกูจะด่าไม่เว้นกูต้องโดดยาสักที มึงจะได้รักกูแบบปีบไม่เคยคิดจะทำไม่ดี แต่มึงบีบให้เป็นแบบนี้ กูจะตบหน้ามึงแล้วเอาคุยให้อม กูจะเย็ดหน้ามึงจนกว่ามึงจะร้องไห้โฮ
เอ้ย เอ้ย เป็นคนดียังผิด เอ้ยแดกโปเมตาซีน smoke กันชลีมีเทซียำลงกับนิโคติน ตากูแดง เหมือนกับอีเทจิ เธอชอบคนเลวกูแม่งคน fail ไม่เป็นแมงลาดคนดี เธอนี้ห่าง กูนี้ห่าง smoke weed เมาอย่างนี้เปล่า ที่เธอชอบ กูเลยต้อง เมากะท่อม เพื่อเธอจะชอบ กระแทกใจเจอเรื่องแบบนี้แม่งกระแทกใจ พอเดินเธอทิ้งเลยเดินตามแม่งไป ฉันเลยต้องใบไม้กินกับยาแก้ไอ พอเข้าใจ พอเข้าใจ พอที่ฉันมีมันก็ไม่เท่าไหร่ มีแต่บอท้ายแต่ซ้อนมอไซค์แต่รถกูแซงซ้ายจนพอแม่งตายเลย
มึงบอกมึงชอบผู้ชายสไตล์ bad bad กูมีกัญชาอยู่เต็ม backpack เลย Do you wanna live with this man ไม่ได้โคตรลิ้นทำยังผิดแรงที่แท้มึงก็ชอบผู้ชายเร็วๆบอกกูดีกันไปกูไม่ bad กูไม่เป็นเทรนด์ God damn เพลงนี้กูให้มึงเต็มเพลงคุยพอมึงตายเฮียเนี่ยกูเลวพอยังอะคุย yeah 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 กูเลวพอยังอะคุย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 กูไม่บอกว่ารักกูให้เลยฟักกูเป็นเทรนพอยังอะ
ว่าไงไบอัน
หนูได้ดูคลิปพี่ปังบอลอ่ะ
ใช่เหรอ
ใช่ใช่
ไปกลับโรงเรียนกันดีกว่า
เข้ามาเข้ามา
เดี๋ยวพี่นั่งฝั่งนู้น ไปกลับโรงเรียนนะเพื่อน
สี่ประตูอะเท่
อุ้มเพื่อนอุ้มเพื่อนกลับด้วย
เอ้า
มาเดี๋ยวพี่อุ้มเดี๋ยวพี่อุ้มขึ้นมาเร็ว
ขึ้นมาแล้ว
เอาให้พี่อุ้มก่อน
เฮ้ย
มาขึ้นมาเดี๋ยวเราไป reset โรงเรียนกันดีกว่า พี่โดนเด็กสีน้ำเงินกระทืบด้วยเมื่อกี้ก่อนมาเนี่ยไบอัน
พี่รออะไรพี่
เอ้ยพี่จอยพี่เดี๋ยวหนูไปแก้แค้นให้พี่
เดี๋ยวเราไปเดี๋ยวเรายกพวกไปตีมันเลยไหม
เอาดิพี่หนูตอนนี้หนูเป็นลูกประธานละ
ใช่เหรอเป็นลูกประธานเลยเหรอ
พี่
ใช่
แล้วหนูมีแม่ไหมเนี่ย เอ้ยเหี้ยใครมาชนถังวะเนี่ย
แล้วพี่ต้นน้ำดิ
อย่าจี้ตูดให้มากนะเดี๋ยวพี่เตะ
น้องผมเองพี่ไม่เป็นไร
ไปเดี๋ยวเราไปนอนโรงพยาบาลกันดีกว่าปะ
ขอพี่เดิน
นอนโรงเรียนนอนโรงพยาบาลที่โรงเรียน
ใช่ เออพี่เดินพี่เดินพี่
ว่าไงไบอัน
ไม่ได้ดูคลิปที่พี่เดินรวมกับพี่ลิงละ
ใช่เหรอ
ใช่หนูรู้จักพี่ แบบหนูคิดถึงพี่สุดๆอ่ะ
เออพี่ก็คิดถึงน้องนี่ไงพี่แวะมาหานี่ไง
ใช่
พี่ต้องไปฟาร์มที่วัดเพราะว่าที่วัดมันหนัก
ใช่หัวเฟนซี่อ่ะ
ใช่
ผมไปฟังเพลงพี่โดมาละ
มันปะน้อง
โคตรมันอ่ะ
เอ้ยหนูก็ฟังพี่เดินมาละเหมือนกันเลย
พี่
ดู
ยังไม่ฟังเลย
หนูฟังเพลงมา10อ่ะ
ไม่แป๊บนึงทำไมมันกระตุกจังวะเมื่อไหร่จะถึงวะเนี่ยเราอ่ะ
จริง
ไม่เป็นไรขับไปเรื่อยขับไปเรื่อย อันนี้เราอยู่โรงเรียนเดียวกันหมดเลยเหรอเนี่ย
ใช่
อ๋อ
อันนี้พี่จำผมได้ป่ะตอนนั้นที่ผมติดบูอ่ะคนเดียวอ่ะ
จำได้ดิน้อง ไปเดี๋ยวเราไปนอนกันให้เสร็จเดี๋ยวไปตีเด็กสีน้ำเงินไหมเอาไหม
เดี๋ยวผมไปเรียน
พี่กลัวมันเหรอเด็กสีน้ำเงินอ่ะ
ไม่ได้กลัวแต่ว่ามันตีพี่ตายเลย
พี่เดินพี่
ว่าไงไป
เดี๋ยวขอไปแก้มือพี่
พี่เดินจำคำนี้ไว้นะ ปากไม่แตกแรงไม่ถอยอ่ะ
สุดยอดน้องชาย
ค่ะพี่ชาย
เดี๋ยวเราไปนอนก่อนไปเดี๋ยวมาถ่ายรูปหน้าโรงเรียนกันโอเคไหม
โอเค
โอเค
พี่เดิน
อุ้ย airdrop พอดีเลยอ่ะ
มาต้องกด F12 ถ่ายแล้วอ่ะ
ไม่เป็นไร ไปน้องเดี๋ยวเองไปนอนให้เรียบร้อยนะเว้ยรีเลือดให้เต็มนะเว้ย
นอนแล้วพี่ เรื่องผม
ไปอันปะไปนอนก่อนปะ
ครับ พี่เดินพี่
สวัสดีครับพี่
หวัดดีหวัดดีหวัดดีเพื่อน
พี่เดินพี่
ครับไปอัน
หนูมีอะไรมาบอกนะ
บอกอะไรน้องชาย
เงินหนูมีอยู่13 บาท
เอาตังค์พี่ไปไหม เลขอะไร
เลข107ครับ
ไปเสร็จแล้ว โอเคนะครับทุกคนก็ตอนนี้เรารีตัวเสร็จแล้วเดี๋ยวเรารวมกันนะครับเพื่อจะไปเล่น
ทำไมพี่ออก
AirDrop ตรงนี้นะครับผมนี่มันมี AirDrop ตรงนี้นะครับผมนี่เป็นวงอย่างนี้นะครับผมไปเดี๋ยวเราไปเล่นกัน
มาเชียร์สับหลังวะ
เดินพี่เดิน
ว่าไงไบอัน
แบบหนูดูคลิปพี่ทุกวันเลยอ่ะ
สุดยอดเนาะแล้วลุงศักดิ์สิทธิ์เขาไปไหนอ่ะ
แบบ ลุงศักดิ์สิทธิ์ไม่เข้ามาแล้วเลยอ่ะพี่เดิน
อ๋อไม่เห็นเลย อย่าอุ้มไม่เอา
โอเค
แล้วเพื่อนเราไม่ไป airdrop กันเหรอ
พี่เดิน พี่เดินอุ้มหนูก็ได้ครับ
ได้
เราไปสามคนก็ไหวแล้วอะพี่
ไหวก็บ้าแล้วน้องชาย
พูดทำไมวะ
เออพี่เดินพี่
ครับครับ
หนูอ่ะปากแต่หนูอ่ะปากไม่แตกหนูแกล้งไม่ถอยพี่
ไปเพื่อน สวัสดีครับพี่
สุดยอดว่ะเฮียเวสป้ามึงเท่มากเลยว่ะเพื่อน
แน่นอนนัดพี่นัดพี่
อุ้ยเอาเฮียใจเย็น
เอ้ย
โอ้โห
เฮ้ย สวัสดีครับนายกเสือ
สวัสดีเสือเพื่อน
คิดถึงจังเลย
เออกูมาหาแล้วนี่ไง
ไปพี่ขึ้นหลัง
อยู่นู่นเหนื่อยเปล่า
จะไป airdrop
รถหน่อย
อยู่นู่นเหนื่อยเปล่า
อ่ะ เหนื่อยเหนื่อยเพื่อนเหนื่อย
ขึ้นมาพี่เสือ
ไปไหนกัน
แล้วเราจะไปยังไงกันหมดวะ
เออแล้วกูจะไปยังไงกันหมด
อุ้มไบอันน้องลงหน่อย
ขึ้นมา
ไบอันขึ้นมาไบอัน
พี่ขึ้นมา
โอ้ยอุ้มใหม่อุ้มใหม่พี่ไปกินหนูกดเลง
เสือขึ้นมา
มาขึ้นมา
เกอร์
พี่เสือต่อซาเล้งดิพี่
ครับ
ต่อซาเล้ง
ไอ้เกอร์
ครับครับ
ไม่ลงผมให้พี่สักทีวะ ก็บอกว่าลงตอนประเทศอัปเดตแม่งก็ไม่ลงให้ไอ้เชี่ยนี่
ไอ้นายกเสือ
โอ้ยเสียงเพลงอะไรลิขสิทธิ์
เพลงอะไรอ่ะ
ไบอันแล้วเราจะไปยังไงเนี่ย ไม่มีรถเลย
เอ้ยพี่เดินพี่
ว่าไง
หนูมีอะไรมาบอกหนูมีรถสปอร์ตอยู่นะพี่เดินแต่อยู่พาวอ่ะ
ยับเรื่องอะไรเสื้อ
ไปเอาไปดิ
เดินขับคันนี้ไปก็ได้แล้วอะ
เรื่องเสื้อ เสื้อ
มีอยู่ในนี้เหรอหรือว่าอยู่ในพาว
อยู่ในพาวพี่
อ๋องั้นไม่เป็นไรเดี๋ยวไปรถไอเสือก็ได้
นายกเสือนายกเสือนายกเสือ
ไป
เชี่ยนี่น่าตกกะโหลก
ใกล้ๆดับเลย
นายกเสือ
อ่ะสามเลยไปไอเสือกูขอแล้วกันคันเนี้ยเพื่อน
ไปได้พี่
ได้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 กูขับตามไปโอเค
เอาเด็กไปก่อน เจอกันในดอกเพื่อน
ได้ได้ได้
หนูแบบหนูคิดถึงพี่สุดๆเลยอ่ะพี่เดิน
ยกล้อเลยพี่
ใช่เหรอพี่ก็คิดถึงน้องเอ้ยน้องจะเบียดกันดิไม่พอเนี่ยที่นั่งไม่พอ
โอ้
ไอคนหลังชื่ออะไรนะ
แล้วพี่
จิเลียวพี่
เดี๋ยวเป็นพี่น้องกับไบอันเหรอ
เล่นทุกวันกับมันอะ
อ๋อเล่นด้วยกันทุกวัน
จริงๆแล้วเล่น Free Fire ด้วยกันนะพี่เดินจะบอกให้
เล่น Free Fire ด้วยเหรอ
เออ
ใช่พี่
FF อะนะ
ใช่
ใช่ใช่ แล้วไปฟังพวกกู JK ไม่ได้
ใช่เหรอเพลง JK ด้วยเหรอ
แล้วฟังเพลง ใช่แล้วไอ้ พวกกู JK ไฟ M C F
เฮ้ย
หนูฟังเพลง
ร้องมั่วปะเนี่ย
ใช่
ไปเดี๋ยวเราไป airdrop กันนะไบอัน
แล้วหนูก็ฟังเพลงพี่เดินได้ตอนเล่น Free Fire อ่ะ
ใช่เหรอมีกำลังใจเล่นแบบ100%เลยปะ
ใจพี่
โอ้โหสุดยอดเลยใช่ไหมน้อง
แบบเล่นโคตร แบบเล่นโคตรมันเลย
เออสุดยอดสุดยอด แล้วไบอันเป็นไงบ้างเนี่ยสบายดีหรือเปล่าเนี่ย
ก็สบายดีแบบ
เป็นไข้เล็กน้อยพี่
เป็นไข้อะไรวะไข้หวัดใหญ่เหรอโควิดหรือเปล่าเนี่ย
ไข้แบบเล็กพี่
ไข้หวัดเล็กมันมีด้วยเหรอวะน้อง
จองไว้เหรอพี่
โอ้ยเฮียโดมโคตรใหญ่เลย
พี่จะไปกระทืบโรงเรียนไหนพี่
กูจะเอาสีน้ำเงินสีน้ำเงินสีน้ำเงิน
ไปสามคนนี่ก็หมดแล้วอ่ะ
อุ้ยนั่นไงมันเตรียมใส่กันแล้วน่ะ
พี่ดอนพี่อย่าเข้ามาในวงแดงนะพี่
ใส่อย่างเนี้ย โอ้โหพี่ถือปืนไม่รอเลยเนี่ย
โอ้ยเข้าวงแดงไม่ได้หรอ
ใช่พี่มันจะลงบนอัตโนมัติเลย
ไปไปเลือด
อุ้ยเดี๋ยวขออนุญาตปิดเสียงนะครับทุกคนมันลิขสิทธิ์นะครับผม
หาไว้เรื่องเจอกันว่า
ไป ไปละไปอ่านไปน้องชาย
ไปพี่ชาย
รออะไรพี่
มาไว้แต่กูเว้งไม่ถอยเว้ย
พลังแห่งรักเฮ้
เว้ยลาก
รักเว้ย
เอ้ยมันมีเฮ้ยฝั่งนู้นมีพวกแม่งไหวสัตว์เอาแม่งดิ
อันนี้พลัง
เฮ้ยพวกมันเต็มเลยเอาดิล่วง
ไป
ไปอันเอาน้องไปอันเอามัน
อาสาเก็บปืนไว้แล้ว
พลังแห่งเราเฮ้ยมันตีเพื่อนเรา ล่วงล่วงตัวตีเพื่อนเราล่วง โอ้โหวงนัวเหี้ยวงนัว เหี้ยยิงไม่โดนใครเลยสัตว์ไปใส่เม็ดกระสุนก่อน ยิงดิเพื่อนยิงดิ ล่วงล่วงเพื่อนล่วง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  ไปอันสามไปอันสามไปอันสาม ล่วงไอ้เหี้ยน้องกูไอ้สัตว์ให้น้องกูเกิดมั่ง
เอ้ยใครวะน่ะ
อย่ายุ่งไอ้ เกิดได้นี้
เฮ้ยมันจะเอากูมันจะเอากูกูหนีได้สัตว์ เฮ้ยมึงเฮ้ยเดี๋ยวกูกับมันเอง
พี่กู
เออไปอันเอามันน้องไปอันเอามัน
ทำยี่อะไรพี่กู
เฮ้ยไปอันพี่ขอโทษไปอันพี่ขอโทษ
เฮ้ยไม่ดูสิพี่ดอน
เจอน้องกูดิเหี้ยเฮ้ยเหี้ยนี่มันจะเอากับกูกูปล่อยมัน เฮ้ยมึงแทงเพื่อนกูจะยีโมเพื่อนกูไอ้สัตว์ เฮ้ยกูเกือบตายเหี้ยเกือเอามันดิเอามันดิ เออเอามันให้ตายเหี้ย
พี่ดอนพี่พี่ดอนพี่ดอน
รัฐนยะที่หนึ่งแค่นั้นแหละ
พี่ดอนพี่
เออสุดยอดไอ้แดง ไอ้เหี้ยนี่มันชื่ออะไรวะกูจำไม่ได้
ลิงลิงพี่ลิงลิง
มึงชื่ออะไรวะเพื่อนไอ้ลิงไอ้เหี้ยวันนี้ไม่ใส่หัวลิงเหรอลิงจักจักนี่หว่า
เฮ้ยไม่ใส่ครับพี่ เฮ้ยพี่
พี่ดอนพี่ ลิงจักจักแล้วจริงๆนะพี่
มึงจะอุ้มกูทำไมวะ
ใช่น้อง
ตาย
ไปรอ
ขอยากล่องสองกล่องนี่พี่ดอนเลือดดูแบบฟรีนะไม่มียาสักกล่องเลย
เฮ้ยมาดิมาดิ ไม่ทันแล้วไบอันไม่ทันแล้วน้องชายมันถ้ามันเราแต่ให้กันนะเราจะตายเองนะ
ใช่
เรียกอะไรเรียกอะไรทันอยู่
เลข107พี่
อะไรพี่พี่ไปดิพี่อะไร
มีพลังแห่งว่า
เองเปิดดิเนาะ
ปั๊มไม่เต็มเร็วปั๊มไม่เต็มปั๊มยาเต็มเลยเอามาเลยเอามาเลยพลังแห่งลาก ล่วงล่วงมันล่วงมันล่วงเพื่อนมันล่วง ล่วง
เล่นน้ำดีกว่าพี่โดน
เดี๋ยวเอามันก่อนน้อง ล่วง ล่วง โอ้ยเม็ดกระสุนหมดแล้วนะครับทุกคนไปเอาแม่งเลยพลังแห่งรัก รัก รักเป็นพลังไอ้เหี้ยโอ้โหมันใช่คุณทำอะไรได้ทุกๆอย่างเลยนะเนี่ย เวน
พอแล้วมั้งพี่กลับ
เรามาไกลแล้วนะเพื่อน
พี่รอ
ครับพี่โดน
โอเคครับผมก็ขอกระสุนเด็กมาที่เรียบร้อยแล้ว
แบบหนูกิน
ไปไม่ได้กระสุนแล้วปะ
ตอนที่พี่เดินไม่อยู่อ่ะหนูคิดถึงพี่เดินแบบสุดๆเลยอ่ะ
เออพี่ก็คิดถึงไบอัน
ผมอย่างเดียวเอา
โอ้โหพวกเราคุมเลยเหรอ airdrop แบบพวกเราคุมเลยเหรอวะ
พี่คว้าปักหลามดิพี่กลัวอะไร
โอ้โหดูเด็กบูดิตายอ่ะดูดิ โอ้โหดูดิตายอ่ะดูดิ
ยิงซ้ำพี่ยิงซ้ำเลย
ซ้ำศพทำไมน้องไปกลับ เราเอา airdrop เราเอา airdrop เรามาเอา airdrop อุ้ยเด็กว้ายเด็กบูผู้หญิงถอดเสื้อดูดิ
ไหนพี่
ดูดิหน้า มันเริ่มเลย <laughs> ไบอันน้องไบอันเองยังเด็กไบอันไบอันน้องเองยังเด็กไบเอ้ยขอโทษเพื่อน ไบอันเองยังเด็กไบอันเองยังเด็กน้อง ไปไอ้ลิงไปลิงลิงจักจัก หมดแล้วหมดแล้ว
พี่ขาอ่อนเนาะ
ขาอ่อนดียังเห็นผู้หญิงถอดเสื้อต่อหน้าเนาะ ไปเราได้ airdrop เราได้ airdrop เพื่อนเราได้ airdrop รอบนี้เราได้
พี่ขอใส่พี่ปัด
พวกมึงไม่ไหวกับพวกกูหรอกไอ้สีฟ้า
โทษครับพี่ผมขอโทษครับ
ไอ้เหี้ยตัวไหนกระทืบกูหน้าโรงเรียนฮะ ไอ้เลว
มันไม่มาพี่มันไม่มา
เฮ้ยเราจะเก็บได้แล้วเราจะเก็บ airdrop ได้แล้ว
มันชื่อเหลือมมันชื่อเหลือมที่กระทืบที่โรงเรียน
โอ้ชื่อเหลือมเหรอ
เออชื่อเหลือม
มันเป็นคนหรือเป็นงูวะไอ้เหี้ย
มันเหลือนมันเลือนพี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตรงนั้นตรงนั้นตรงนั้น เฮ้ยเอาดิเอาดิเอาดิสีน้ำเงินมันเอาโรงเรียนเราเอาดิไปอัน
กระสุนเยอะเหรอ
เอามาดิมันโดดเข้าไปในซ่องมันโดดเข้าไปในซ่อง
ไปบ้านอะไร
มันมีแสงตามตัวอยู่น่ะแสงตามตัวมันอยู่น่ะมันใส่แฟชั่นไปเอามันที่น้อง
ไม่ใช่แฟชั่นนะ
มึงตามมาดิตามมาดิ ไอ้เหี้ยเหลือมไม่สัตว์คนหรืองูวะ
รู้มันไปไหน
เฮ้ยมันไปไหนแล้วมันวิ่ง
ลอยน้ำนะมั่งวัว
ไม่รู้อ่ะไอ้เหี้ยหาแม่งไม่เจอเลย โห
อย่าเพิ่งเลย
มันไปแล้วมันไปแล้วมันไปแล้วปล่อยมันไปปล่อยมันนะ
พี่
กลับเว้ยลิงกลับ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 ปะ
พี่เดินพี่
ว่าไงไปอ่านน้อง
แต่พี่ไปแทงคนอื่นอยู่อ่ะ แล้วมันจะมีคนมาเข้ามาคุยอ่ะหนูก็บอกว่าอย่ายุ่งในส่วนที่พี่เกิดมั่ง
ใช่เหรอพี่ก็บอกว่าให้น้องกูเกิดมั่ง ไปไปไปอัน ไปไปจบแล้วจบแล้วเดี๋ยวพี่ไปละไป ไปกลับโรงเรียนกันดีกว่ากลับโรงเรียนกลับโรงเรียน
จะไปไหนอ่ะพี่
กลับโรงเรียนไง ว่าไงคะโอเคน้องชายโอเคน้องชาย
ไอช็อปเปอร์ถอดขอบไอควาย
โอเคน้องชาย
ชื่อเหลือมนะพี่มันชื่อเหลือมนะจำชื่อไว้
โอเคไอ้เหี้ยงูอ่ะ โอเคนะครับทุกคนก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับใครชอบเซิร์ฟนี้อยากเล่นเซิร์ฟนี้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับก็มาเล่นกับน้องไบอันเล่นกับน้องอะไรก็สนุกดีนะครับผมก็เดี๋ยววันนี้ผมไปก่อนนะครับผมเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าวันนี้ไปก่อนครับผมบ๊ายบายไว้เจอกันใหม่จุ๊บๆ